จริงเหรอ โอ้ยสิบตอนสิบตอนจริงๆโอ้ กินน้ำอะไรหรอ พี่กินเบอร์รี่ เบอร์รี่ mix กับเม็ดฟูสีแดง อืมก็กินตอนกลางคืนด้วยเพราะว่าเช้ากินไปแค่เม็ดเดียว แล้วก็เรื่องอะไรหรอเรื่องอะไรหรอ เรื่องอะไรหรอ อุ้ยใครให้ตุ๊กตาหมี อืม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  เมฟูมีโปรไหมมีโปรค่ะตอนนี้ซื้อสองหลอดหนึ่งพันห้าสิบแถมกระเป๋า ฟรีด้วยส่งให้ฟรีด้วย แต่ว่าวันที่เก้าเดือนเก้าอ่ะ ใครซื้อสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเขาลดให้หนึ่งเขาลดให้หนึ่งร้อย อืมโปรวันที่เก้าเดือนเก้าเท่านั้นนะเฉพาะร้อยสิทธิ์เท่านั้น เออมันเป็นโปรแบบเขาให้อีกแล้วอะลดให้อีกต้องร้อยหนึ่งอะอืม เด็ดมาก โอ้ มาแล้ว แหวนเรามาแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โห ซีรีส์เยอะมากเลยอะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เรื่องอะไรบ้าง โอ้โหโอ้โห โอ้โหเยอะมากเลยค่ะ โอ้โหโอ้โหชื่อซีรีส์เยอะมากเยอะมาก เยอะมากมากจ้ะ เยอะมากๆนะจ๊ะ เอ่อ อะไรอ่ะสิบแปดอาเกนเหรอ ได้เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปดู ดูจัด อืม อ้าวไม่ไลฟ์นานมากเออพี่ก็คิดว่าพี่ไม่ได้มาไลฟ์นานมากเลย อยากแต่อยากไลฟ์กับเควินนะ ไหนใครลองพิมพ์ชื่อ อ่า TikTok เควินให้ดูหน่อย เฮ้ยขอบคุณค่ะ ใครให้สร้อยเราเฮ้ยพี่ไปเป็นอันดับแปดแล้วอะ เก๋ ไหนไหน ขอ ชื่อ TikTok เควินหน่อย อ่ะมันชื่อภาษาไทยเลยเหรอ อ่ะวินตัวไหนอะ เควินนอนหนูหรือหรือลอลิง อ่า อืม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  เควินนอนหนูใช่ไหมเควินเควินเหรอต้องมีตัวไอ้นี้ด้วยเหรอ รู้ว่าไม่มี อะไรอะไรเนี่ยเราจะเราจะถูกไหมบางคนก็เขียนตัวเดียวบางคนก็ไม่เขียนตัวเดียว ชื่อ ไอ จี ใช่ไหม มีเหรอมีต้องมีแบบ ติ๊กติ๊กอย่างนี้ด้วยใช่ไหม โอเค อ๋อ ช่วยอยากไลฟ์กับเควินเนาะ ยังไม่ได้ตามเออทำไม่เป็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวงวดหน้าก่อนเดี๋ยวพี่ไลฟ์เสร็จเดี๋ยวพี่ไปตามไปกดตามเควินก่อน เอออุ้ยขอบคุณค่ะใครให้สร้อย เออนั่นน่ะสิ เดี๋ยวก็กดยากอีกเดี๋ยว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 ไปศึกษาอีกแป๊บหนึ่งนอน เออไม่ได้ ไม่ได้มาไลฟ์นานลืมไปแล้ว <laughs> สั่งเม็ดฟูไปตั้งแต่วันที่หนึ่งกลัวกลัวกระเป๋าใช่เฮ้ยแต่กระเป๋าก็มีจำนวนจำกัดนะ เออ คนที่ที่สั่งไปแล้วแล้วก็ได้ของแล้วอย่าลืมไปอวดเพื่อนนะได้มาแล้วเดี๋ยวแต่เราก็บอกพี่ด้วยว่าสีสวยใช่ไหม เออชอบสีไหนมากกว่ากันสีชมพูหรือสีฟ้า เฮ้ยขอบคุณค่ะมีแว่นด้วย เขาบอกว่าอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้หน่อยสุขสันต์วันเกิดค่ะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรง อ้าว ทำไมบางคนบอกว่าแอดฉันสุดาอะไรเนี่ย หรอ จริงเหรอเควินใส่เสื้อคิวมินซีน่ารักมากเลยอ่ะเควินซีอร่อยมากและมีประโยชน์มากอุ้ยขอบคุณค่ะใครให้สร้อยเราอีกแล้ว คุณคุณชื่ออะไรอ่ะคุณกิ๊กเหรอคุณอะไรเนี่ยให้เรา นี่ก็มาไลฟ์เกือบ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 ครึ่งชั่วโมงปะ เออ แอดเควิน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 โอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไลฟ์เสร็จเดี๋ยวพี่ไปตามน้องก่อนเพราะว่าไม่ได้คุยกับเควินนานมากตั้งแต่ไปฉีดวัคซีนด้วยกันตอนนู้นก็ ยังไม่ได้คุยเลย เออ อ่าใครสั่งผักอบกรอบ เห็นไหมอร่อยใช่ไหมล่ะ กินผักกรอบตามพี่นุชอร่อยมากค่ะอ่าอ่าเห็นไหมพี่บอกแล้วว่าอันไหนไม่อร่อยพี่ไม่แนะนำอันไหนไม่ดีพี่ไม่แนะนำ เห็นไหมกินแล้วติดใจพี่สั่งงวดที่สองพี่ก็สั่งมาอีกห้าถุง เออ ใช่ พี่บอกว่าถ้าอันไหนไม่อร่อยอันไหนไม่ดีพี่จะไม่แนะนำ อืม ไทโอเมซีช่วยเรื่องขับถ่ายไหมช่วยค่ะบอกเลยว่า ตัวสีเหลืองอ่ะเออมันทำจากจากขมิ้นชันใช่ไหมเออสารจากขมิ้นเนี่ยมันช่วยล้างสารพิษในร่างกายเราช่วยให้เราขับถ่ายดีด้วย ไปกินไปกินใส่กาแฟทั้งสองรสอร่อยมาก เออไม่ต้องไปเติมน้ำตาลไม่ต้องไปเติมอะไรเลยแค่เอากาแฟดำมาใส่ลงไปคืออร่อยมาก ดี ดี เออพี่ถึงบอกว่ามันอร่อยมากจริงๆลองไปใส่กาแฟดูนะทั้งทั้งทั้งสีเหลืองทั้งสี เออมันก็สีเหลืองทั้งคู่เนาะมันอ๋อมีฝาสีแดงกับฝาสีเหลือง เออมันมีน้ำผึ้งมานูก้า กับไอ้นี่ใช่ไหมขมิ้นชันขมิ้นชันใช่ไหมเออ ล้างพิษบ้างในร่างกายเรา ไปหาซื้อได้นะเดี๋ยวนี้เขามีขายแบบบิ๊กซีก็มีขายอะไรก็มีขายตามซูเปอร์ก็มีขายแล้วเพราะเมื่อก่อนมันขายแค่เซเว่นอย่างเดียวใช่ไหมแต่ตอนนี้มันมีขายไปทั่วแล้วเฮ้ยลองไปซื้อกินเลยนะ อืม ผักกรอบถุงละกี่บาทคะถุงละร้อยห้าสิบบาทค่ะได้เยอะมาก เออแล้วดีมีผักหลากหลายมาก อร่อยอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงเคี้ยวเพลินมากเราก็เหมือนกับว่าเราเหมือนปกติเราต้องกินเลใช่ปะล่ะแต่นี้เรากินแค่ผักกรอบแทนเออสุขภาพด้วย อุ้ยเมียอุ้ยขึ้นมาเป็นอันดับเจ็ดแล้วว่าวันเนี้ย วันนี้คนกดไลค์พี่เยอะจังต้องเป็นหนึ่งสองหนึ่งร้อยเก้าคนอุ้ยไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นหนึ่งสองสามสี่แสนเนาะ เขานับกันยังไงอะ กดไลค์หนึ่งสองสามน่าจะเป็นแสนหรือเปล่า เนอะได้ไปหลักแสนแหละอืมแต่คนดูประมาณสามพันกว่าคนใช่ไหม อุ้ยแอบเยอะอยู่นะเยอะกว่าไอจีอีกอะหรือว่าพี่ไม่ได้เข้ามานานก็ไม่รู้ เออ หรือเปล่า ใช่น่าจะใช่แหละ ไหน อุ้ยขอบคุณค่ะใครให้แหวนน่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้พี่ก็อยากไลฟ์เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ตามน้องเดี๋ยวรอไปตามก่อนนะโอ้บอกเควินแป๊บหนึ่งนะ ข้อเป็นสีแดงคันไงครับพี่เนี้ย อืม อยากได้หมวกอย่าลืมไป pre-order ค่ะตั้งแต่ได้หมวก อืม โอเคนะ นี่มาบอกแล้วนะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะ ทุกคนติดอันดับห้าแล้วว่า เดี๋ยวจะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ วันนี้ก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแบบเรามาเร็วเค็มเร็วก็จะมาดูว่าเราลืมไปแล้วแหละว่าไลฟ์ใน TikTok ว่ายังไงดี เดี๋ยวเขาจะมาใหม่นะจ๊ะ ไปแล้วนะทุกคนดูแลสุขภาพกันนะคะ คืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย อุ้ยขอบคุณค่ะค่ะบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย